สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดถังกลั่นให้ดูนะครับว่าไอ้ที่เรากลั่นน้ำส้มควันไม้ออกมาใสๆเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างในถังเนี่ยนะครับ ผม จะล้างทุกๆหกสิบลิตรนะครับ ก็จะล้างหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า มาเปิดข้างในให้ดูนะครับว่าในถังกลั่นมันจะเป็นสภาพไหน นี่นะครับนี่คือการกลั่นหกสิบลิตร นี่ เราต้องเอาเกียงขูด มันจะเป็นเมือกเหนียวๆนะ เป็นเมือกเหนียวๆติดเต็มถังเลยนะฮะอันนี้คือ หกสิบลิตรนะครับ นี่ เป็นเมือกเหนียวๆดำๆอย่างนี้เนี่ย เต็มถังเลยนะฮะ เต็มถังเลยทีเดียว ใส่ให้ดูเลยเหนียวมากนะครับ อันนี้คืออาสารทานะครับหรือว่าน้ำมันดินเนี่ยที่มันติดอยู่เต็มถังเลยนะฮะ นะครับนี่คือปริมาณของสารทาที่ ที่เราขูดออกมาจากในถังนะครับคือน้ำมันดินดำๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในน้ำส้มควันไม้แบบดำๆที่หลายๆคนใช้กันนะครับเนี่ยครับคือคือสารก่อมะเร็งที่ ที่มันสะสมอยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยนะครับนี่หกสิบลิตรนะ อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วลองใช้ทุกวันนะครับแล้วเราก็บริโภคเข้าไป นะครับคือสารก่อมะเร็งล้วนๆเลยเนี่ยในถังก็จะสะอาดเอี่ยม มันก็ไม่ถึงขั้นเอี่ยมหรอกครับแต่ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะขัดกันอีกรอบหนึ่ง สารทาหรือน้ำมันดินเป็นสารพิษไอระเหยที่มีลักษณะเหนียวๆเป็น colloid ที่ผสมอยู่ในน้ำส้มควันไม้ดิบและน้ำส้มควันไม้หมัก เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะก่อให้เกิดสารที่ชื่อว่าคาร์ซิโนเจน ซึ่งเป็นสารกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งในร่างกาย น้ำส้มควันไม้กลั่นจึงเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพ นี่ครับสารทาที่อยู่ในน้ำส้มควันไม้ดูว่าหกสิบลิตรนี่มีปริมาณเนี่ยมากขนาดนี้นะครับที่เรากลั่นออกไปนะครับพวกสารก่อมะเร็งต่างๆนะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะครับหันมาใช้น้ำส้มควันไม้กลั่นกันนะครับเพราะว่าเราได้เอาสารทาหรือสารก่อมะเร็งเนี่ยออกไป เยอะมากๆเลยนะครับว่าให้มันปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้ทุกคน นะครับ ฝากด้วยนะครับผม